근데 가민 가민 오더 그 잠깐만 그 잠깐만 가민
เออ
미스 가민 오더 mistake 그
เออ
잠깐만요.
แม่โรสจะต้องเป็น change change color hair Mom โรสจะไป
Change color 카?
change color hair ฮะ
Change hair color change?
Not not now not now after tomorrow จะ change color อ่ะ
아, 아, what
change color อะไรกัน for อ้าว beautiful hair.
beautiful hair. 아, here, here. 아이고.
Yeah, this who is it? อ๋อ
언니, 아니,
เออเออ
오더, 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 이거, 이거, 언니, very pet, pet, pet.
เออ เผ็ดเผ็ดอ๋อเผ็ดเผ็ดโอเคเผ็ดด็อกเตอร์ใช่ไหมด็อกเตอร์บอกเผ็ดใช่ไหมลูก อ๋อ
Yes, very, 아니,저, 저, 저,저,
อ๋อโอเคโอเค I know I know you
very pet, pet.
เผ็ดเผ็ด now after นะ eat จุกกุ้มนะเผ็ดเผ็ดน่ะ eat จุกกุ้ม
ค่ะ โอเค
แปลว่า inside no good inside ไม่ดีเผ็ดเผ็ด
언니 조금 많이 써봐니까 but but not very pet.
โอ้ ต้อง take care yourself นะลูกนะ Mom Mom นะ โอ้ ตกใจ many many people Mom รถ take take shower come outside เอ่อ many people โอ้ mom mom กามินกามิน eating เผ็ดเผ็ดเผ็ด go hospital โอ้ mom mom take over โอ้ยตกใจมากๆ
가민, yes, I'm sorry. ขอโทษค่ะ but 가민 찡찡찡찡 와 ตกใจ มาก
I know I know I talk everything every everybody everybody ว่าโอ้กามินต้อง go to hospital นะ ถ้า no good ต้อง sleep one two three day check inside โอ้
ค่ะ
ตกใจมากๆ อันนี้ now อยู่โอเคแล้ว
Thank thank
โอเค
I'm okay ค่ะ Thank you so much Magic ค่ะ
อ๋อ ทุกคนอยากได้ให้แม่ พี เคเหรอ แม่ก็แพ้สิลูกถ้าแม่ พี เคกับน้อง
โอเคค่ะหนึ่งหนึ่งเกมค่ะ
โอเคลูกหนึ่งเกม เอา fighting นวมนวมนะลูกเก็บนวมอ่ะทุกคนเก็บนวมให้น้อง โอเคสตาร์ทฮะ
응? 잠깐만 그ทุกคน가민 피케이 안, 안 돼, 안 돼.
เออเออเอออะอะไร
오케이, 오케이, 오케이. 아, 아, 그, 아, 그, 인, invite, invite 에디슨 and 자이리, 자이리, invite,
อ๋อ
but, but, my,
เก็บนวมอ่ะโอเคเดี๋ยวแม่จะเก็บนวมให้น้องน้องต้องสตาร์ทก่อนลูก fighting นะลูกนะน้องเราแม่จะ โอเคอะลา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  <laughs> ทุกคนจะให้แม่เก็บนวมต้องส่งให้แม่ด้วยนะลูก เดี๋ยวปาดน้องนะลูก ให้น้องปาดทีหลังลูก เก็บนวม เก็บนวม อ้าวรู้กันแล้วแม่ไม่ต้องให้แม่บอกนะลูกว่าทำยังไง เพราะเดี๋ยวแม่พูดผิดก็โดนด่าอีกนะลูก อันนี้ให้น้อง เราต้องปาดน้องหรือให้น้องปาดเอายังไงใช่ไหม
샤, 아 요
ต้องส่งให้น้อง นวมนวม พอนวม
นวมนวม
เออนวม
นวม
booster booster gift for you ไง
อ่านวมนวม
Yes อ๋อ กามินเอ่อ punishment from เอ่อ six six month six เอ่อ we have mama dancing you look me นะ
อ่ะอ่ะ
Yes mama dancing
join join เมโลส
yes
dance dance อ่ะจริงเหรอ
yes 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 แม่ dancing ดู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 เดี๋ยวดูลุกนะแม่ dancing <laughs> this มีแม่มัมรถ speak ขาหมู speak ขวอนบิน
อ่ะ
เออ guest special for mom แม่บอกอ๋อ I think so I think so อ่าขาหมู
อ๋อ
I like this ขาหมู speak อยู่บอก โอ้กามิน dance so good อ่า dance very good ขาหมู speak mom mom สตอ mom speak ขาหมู โอ้ โอ้ ต้อง dancing
Dance. Okay, I I I will I will do 가민 do.
yeah เนี่ยต้องลุกมี มี
아,
mom แล้ว dancing ดึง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 
แม่โรสจริงๆ 에너지 에너지 สุดยอดค่ะแข็งแรงแข็งแรง 에너지
เนี่ยแข็งแรงแข็งแรง everything แข็งแรง
와
for this for this แข็งแรง
와
แข็งแรง everything ดื้อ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 แม่ยังมี dancing เลยฮะอืมแม่จะต้อง win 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 for win เลยนะ dancing ดื้อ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 แม่มีเต้นนะ
아
We have mama we have everything dancing ดึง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 
아
Good เลยนะ ต้องให้ลูก J Power and
최 고.
and and daughter ลูกมีเล่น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 
แม่แม่โรส
Yes
อ๋อแม่แม่จีแม่โรสครับ
yes แม่จิแม่จิ I think แม่จิซองแม่จิซอง
Here. 매직 싱어송 카?
I think I think แม่จิซอง
โอ้โห
เพราะว่า mom mom รถเอ่อ opposite for for เต้ยเต้ย dancing
แอน
dancing for เต้ย
โอเค
มี and opposite เต้ยเต้ย dancing แม่จะต้อง win ลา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 
아, I want to เร็วเร็วค่ะเร็ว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  F C F C F C sing and dancing เร็วเร็ว
Dancing, dancing. I like dancing.
아, 그 잠깐만 잠깐만 가민 question question 는 question ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ but 어
อย่าลืมนะทุกคนต้องปาดยังไงแม่ไม่รู้นะ ส่งส่งให้น้องยังไง น้องจะได้นวมหรืออะไรกับพวกเรา ต้องให้แม่ไปก่อนแล้วแล้วก็ค่อยส่งให้น้องปาดไม่ใช่เหรอ ถึงจะได้นวม
นี่
ของเรามันน้อยแต่ของน้องเยอะไป
แม่
จะได้นวมไหม
แม่โรสค่ะแม่โรสค่ะ
Yes.
นะคะ
โอเค
คือ พี เอส ใช่ไหม
X
Yes.
โพสคือ พี เอส ใช่ไหม
Yes yes
คือ
เออน้องมันห่างเยอะไปแล้วน้องจะได้นวมไหมต้องให้แม่ก่อนเยอะๆนะลูก แล้วก็ส่งถึงจะปาดให้น้องปาดที่หลัง ไม่งั้นน้องไม่ได้นวมนะลูก มันต้องครึ่งหนึ่งก่อนแม่ต้องมาครึ่งหนึ่งก่อน ถ้าอย่างเงี้ยน้องไม่ได้นวมนะลูก
เข้าร่วมกี่คน คุณมีรายการไหม
อ๋อทีมทีมมัมรถ
ผู้เข้าร่วมกี่คน
three and four
มีรายการไหมคะ
มีมีมี mom and inside inside my staff mom three and four person ที่ dancing.
อ๋อ and
Yes yes มี mom and and เอ่อเชอรีน and boom and A dancing dancing for me.
어, sing, sing a song and dancing and different.
ก็ dancing for opposite เต้ย แล้วก็ look everything look me and เต้ยอ่าเด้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  you know.
I ฉันฉันอยากรู้ฉันอยากรู้คือ sing a song and dance คือคือ host who who sing a song who who dance?
I don't know ว่า who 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 is the ต้อง speaking inside X X I don't know ว่าว่า who who sing a song, who dance. We have sing a song, we have three group, three group, three group dancing. อ่ามามาโรดมัมโรด number one group.
ค่ะ
Yeah.
อ่า number one.
And two number one group group เอ่อ for เต้ยเต้ยเต้ย and three I don't know, I don't know three I don't know.
อ๋อ
เออ I don't wait you I wait my my daughter มา dancing.
กามินกามินโอเคค่ะค่ะคือกามินผู้
Yes. แล้วนี่ได้นวมกันไหมได้นวมกันไหมลูก
없어 없어
เออ yes yes.